ค่ะมีหลายท่านสงสัยนะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามามากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวกรมธรรม์ที่ถืออยู่ บางคนก็อาจจะจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีทุนประกันอยู่ที่เท่าไหร่ มีค่ารักษาพยาบาลไหม แล้วก็แผนค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยการผ่านแอปพลิเคชันค่ะ AIA ISERVICE ค่ะ อันนี้เป็นแนะนำเลยนะคะ เพราะว่า AIA ออก AIA ISERVICE มาเพื่อดูแลท่านโดยตรงเลยนะคะค่ะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความคุ้มครองที่ถืออยู่ ความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรง ความคุ้มครองเกี่ยวกับ ชีวิต ความคุ้มครองเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ สามารถดูได้ครบเลย แล้วก็วันครบกำหนดในการชำระเบี้ยประกันภัยนะคะ ตลอดจนมูลค่าของกรมธรรม์ความหมายก็คือ มูลค่าเงินที่จะสามารถใช้ในการกู้ยืมได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำการทำเรื่องโอนผลประโยชน์ผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็สามารถทำผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ สาเหตุก็คือเพราะว่าตอนนี้นะคะช่วงนี้เลย เช็คนะคะสูญหายเป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นเรื่องเงินคืนเงินครบสัญญา หรือเรื่องเงินเกี่ยวกับการเคลมนะคะ จะล่าช้ามาก เพราะว่าเช็คหาย หรือไม่บางท่านเนี่ยมีเช็คเงินคืน แต่ก็ไม่เคยได้เปิดดู ความหมายมันคือเวลามาเปิดดูงานมันเยอะไม่ได้ดูเอกสาร AIA เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ดูพอมาเปิดดูอีกทีรู้ไหมคะว่าเช็คมันหมดอายุอะค่ะ มันก็จะทำให้เสียเวลาในการมา คอยเช็คใหม่เอาใหม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ท่านเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน AIA ISERVICE นะคะ สามารถบริการท่านในเบื้องต้นได้เลยนะคะ ค่ะ ความจำเป็นและความสำคัญของประกันชีวิตมีเสมอค่ะ 1 กรมธรรม์คลายความ 1 ความกังวลค่ะ